ประเทศยูเครนน่ะได้สร้างประวัติศาสตร์ฟ้าอันดับหนึ่งเลยนะ บนตารางเหรียญในการแข่งขัน เยาวชนมวยไทยอ่ะชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะ โดยที่อันดับหนึ่งประเทศยูเครนน่ะได้แปดเหรียญทอง เก้าเหรียญเงิน และก็สามเหรียญทองแดงนะ โดยอันดับที่สองก็เป็นประเทศไทยอะนะ ได้แปดเหรียญทอง หกเหรียญเงิน และก็แปดเหรียญทองแดงอะนะ อันดับที่สามคาซัคสถานนะนะ อันดับที่สี่ประเทศฟิลิปปินส์น่ะ แล้วก็อันดับที่ห้าประเทศสหรัฐอเมริกานะ ส่วนคอมเมนต์ก็ประมาณนี้เลยอ่ะ ดีใจจังที่ต่างชาติเก่งมวยไทยอะนะ เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วนะ มวยไทยอ่ะจะได้ขยายความนิยมไปทั่วโลก เหมือนเทควันโดของเกาหลีไงอ่ะ ที่คนที่ได้แชมป์โลก แชมป์โอลิมปิกไม่ได้ผูกขาดเฉพาะคนเกาหลีเท่านั้นนะ มันเยี่ยมมากเลยอ่ะ มันเป็นสัญญาณที่ดีนะ ที่บ่งบอกว่ามวยไทยของเราอ่ะเป็นสิ่งที่สากลแล้ว ขอบคุณที่รักกุนขแมร์ของเรา I love กุนขแมร์ เข้ามาไงวะน่ะ
งานแข่งที่ใด
แทดับแทบนี้
อยากได้เป็นแขกรับเชิญ
แทดับแทบนี้
อยากแข่งกับเขาเหลือเกิน แต่ขัดเขิน ไม่มีใครยุ่งด้วย
แทดับแทบนี้
I love กุนขแมร์
เหลืองมึง
โซเชียลเม่นเขม มินิปร๊ะ มรึกขยือ เออ เออ ไอ้ซ่อง มึงพากูมาที่ไหนวะเนี่ย
วันนี้จะพาพี่เหมียวมาดูรำเขมรตอนล่างนี่
เออ อะไรคือลำเขมรตอนล่างวะ เข้าใจข้าลำเหรอ
ไม่ใช่พี่เหมียว เขมรตอนล่างนี่ก็คืออันนี้พี่ คือจังหวัดเขมรที่ติดกับเวียดนามตอนล่างนี่
อ๋อ แบบภาคตะวันตกบ้านเราอะไรประมาณนี้ล่ะ
ใช่พี่ เลยอยากจะพาพี่เหมียวนี่มาดูรำเขมรตอนล่างพี่ เห็นคนเขมรบอกว่าเป็น new version ด้วยนี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นผลงานการรำล่าสุดแน่นอนเลยนี่
เออ ว่าแต่ไอ้ซ่อง มึงมาเคลียร์ข้างล่างกูก่อนไหม
มีอะไรเหรอพี่
อะไรวะเนี่ย มึงอธิบายกูทีดิ มันคืออะไรวะ
พี่เหมียวยังไม่ชินอีกเหรอพี่
ชินเรื่อง
ความปรุงชิ่งของคนเขมรไงเพ่ เราอยู่เขมรมาตั้งนานนี่เจอเรื่องบ้าๆบอๆมากมาย พี่เหมียวยังไม่ชินอีกเหรอเพ่
มันก็ชินอยู่แค่อยากรู้ว่ามันคืออะไรวะเนี่ยเป็นโคนเหรอ
น่าจะใช่โขนเขมรเพ่
อืมถ้ามันเป็นโคนแล้วภาพเนี่ยมันเป็นตอนไหนวะ
จากในรูปมีหัวพ่อแก่เขมรนี่หรือว่าหัวฤาษีเขมร
มึงอย่าพูดถึงพ่อแก่ท่านเลยท่านไม่อยู่อะไรแบบนี้หรอก
แล้วก็มีหัวลิงหัวแรกน่าจะก๊อปจากประเทศไทยมานี่เป็นงานเกรด A บวกบวกบวกเต็มที่แล้วนี่
อะไรคืองานก๊อปเกรด A บวกบวกบวกเต็มที่วะ
เต็มที่ก็คือฝีมือก๊อปประเทศไทยได้แค่นี้ละเพ่ ส่วนหัวลิงอีกหัวหนึ่งทางขวามือนี่น่าจะไม่ได้คิดอะไรเพ่ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นี่
อะไรคือไม่ได้คิดอะไรวะ
ก็เป็นหัวที่ทำตามมีตามเกิดไงเพ่ ต่อมาก็เป็นหัวควายนี่แล้วก็มีหัวอะไรไม่รู้นี่ที่หน้าเป็นสีทอง
โอ้โหหัวควายสีฟ้าด้วยอย่าบอกนะว่าเขมรเป็นต้นกำเนิดคำว่าควายฟ้า
อันนั้นมันไฟฟ้าเพ่ ต่อมาก็มีธงเขมรนี่
แม่ประเทศนี้เขาขาดธงชาติไม่ได้จริงๆธงชาติเขมรใส่อะไรก็
อร่อยนี่พอใจไหมเพ่ ต่อมาก็มีตัวเออมันตัวอะไรนี่
กูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไร
สรุปแล้วนี่น่าจะเป็นโขนเขมรตอน
ตอนอะไรวะ
พญาลิงพาลีตามล่าควายเขมรในดินแดนมหัศจรรย์มั้งเพ่ นั่นไงพี่เหมียวเพ่เขาเริ่มแสดงแล้วนี่
แหมเป็นบุญตาซะจริงๆที่จะได้เห็นการรำเขมรตอนร่างเป็น New Version สองพันยี่สิบสี่ซะด้วยพวกเขมรที่อยู่ติดกับเวียดนามน่าจะได้วัฒนธรรมจากเวียดนามมาเยอะเลยนะเนี่ยในการรำครั้งนี้พากูไปดูที่ซ่อง
นั่นไงเพ่
เออกูจะตกใจอะไรก้อนดีวะเนี่ย นี่มันชายแดนประเทศเขมรกับประเทศเวียดนามไม่ใช่หรอวะเราพวกเขาจะใส่ชุดไทยทำเพื่อ วัฒนธรรมชุดไทยมันไปถึงนู้นเลยเหรอวะเนี่ย
พี่เหมียวดูเขาลำสิเพ่
เออใช่ทำไมมือมันแข็งขนาดนั้นวะเนี่ยเออไม่สิต้องบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่ารำหรือวะเนี่ย
มีรำแบบเดินวนด้วยนี่แบบรำวงเลยเพ่
ถ้ามึงจะรำแบบนี้มึงเต้นดิฟ้าเชื่อกูดิน่าดูกว่ากันเยอะ อ๋อการรำแบบนี้มือแบแบแบบนี้หรือว่าเขาจะรำข้อทานวะ เฮ้ยกูระเหนื่อยใจชุดไทยก็เอาไปเชยแถมอยากจะรำวงแต่ออกมาเป็นการรำแปะๆป้านๆยังไงก็ไม่รู้
พี่เหมียวเพ่ถ้าครูนาฏศิลป์ไทยเห็นรำอะไรแบบนี้นี่เขาจะตีมือหักไหมเพ่มือแข็งโป๊กสักขนาดนี้นี่
กูว่านะถ้าครูนาฏศิลป์ไทยเขาเห็นอะไรแบบนี้เขาไม่ตีมือหักหรอก
เอ้าทำไมล่ะเพ่
กูว่าครูเข้าจะไล่เตะมากว่า รำบ้าบอกคอแตกอะไรก็ไม่รู้ไปแปรเป็นปาน มึงเชื่อไหมซ่องแค่ตัวกิ้งก้ายังรำสวยกว่านี้อีก
ในพี่เหมียวนี่
นี่ไง เป็นไงซ่องรำท้าเดียวกันเดะแต่กิ้งก้ากูมืองอนไปเยอะ
มนุษย์โลกเรารำโซ่กิ้งกาไม่ได้แล้วหรือนี่
เอ้ยซ่องแล้วเขมรตอนล่างเนี่ยเขาใช้ภาษาเวียดนามมาด้วยเหรอวะเมื่อกี้กูเห็นภาษาเวียดนามแบบ
มันก็เหมือนชายแดนไทยเขมรละเพ่ที่จะมีภาษาไทยแล้วก็ภาษาเขมรด้วยนี่แต่ทางชายแดนเขมรเวียดนามนี่จะหนักกว่าหน่อยเพ่
หนักยังไงวะ
หนักตรงที่คนเวียดนามนี่รุกที่ดินเขมรแล้วก็แพร่เผ่าพันธุ์คนเวียดนามนี่ในแผ่นดินเขมรอย่างที่พี่เหมียวเห็นละเพ่คนเขมรที่นี่ขาวๆทั้งนั้นเลยนี่เพราะมีเชื้อเวียดนามมากกว่าเชื้อเขมรไงเพ่
พวกคนเขมรมาทำงานที่ไทยเวียดนามก็มาลุกแผ่นดินเขมรเออดีเจริญ เอ้ยซ่องแล้วคลิปวิดีโอการรำบ้าบอคอแตกเนี่ยคนเขมรเขาเห็นเขาว่าไงบ้างวะ
เอาอย่างแรกก่อนเพ่เพจที่โพสต์คลิปเขมรคลิปนี้นี่ก็คือเพจนี้เพ่ แล้วเขาก็โพสต์ประมาณว่าเป็นวัฒนธรรมของเขมรตอนล่างนี่ ส่วนคอมเมนต์คนเขมรนี่ก็ไปทางไม่ยอมรับว่านี่คือการแสดงหรือการรำของเขมรเรา
อะไรที่สวยๆงามๆของเขมรหมดแหละอะไรที่ดูไม่สวยไม่งามไม่ใช่ของเขมรทั้งที่มันก็อยู่ในประเทศเขมรบ้าบอคอแตกประเทศนี้
แบบคนเขมรคนนี้นี่ที่คอมเมนต์บอกว่าถ้าเป็นคนเขมรนี่จะไม่เต้นไม่รำแบบนั้นอย่างแน่นอนเลยนี่
ทำไมวะคนเขมรที่แท้จริงที่จริงใจเขาเต้นกันแบบไหนวะแบบนี้หรือเปล่า อุกะอุกะเขมรที่จริงใจ
ต่อมาก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์อีกว่าไม่มีเขมรคนไหนนี่เคยมีท่าเต้นบ้าๆแบบนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นเขมรบนเขมรกลางหรือว่าเขมรล่างนี่
เอาคนในชาติเดียวกันแท้ๆไม่ยอมรับกันเฉย เขมรไม่รักเขมรด้วยกันจะร้องเพลงชาติตอนเจ็ดโมงเช้าให้ใครฟังละทีนี้
ต่อมาก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์อีกว่าช่วยอธิบายคณะนางรำหน่อยครับว่ามาจากไหนนี่ท่าเต้นแบบนั้นไม่ใช่แนวเขมรโบราณแน่นอนนี่
เขมรเขามีการรำโบราณด้วยเหรอวะ
มันก็คือรำไทยละเพ่วัฒนธรรมการรำการแสดงของประเทศไทยนี่มันก็แพร่กระจายไปในเขมรเพ่เพราะว่าประเทศเขมรนี่เป็นประเทศสลาดของประเทศไทยมาตั้งสี่ร้อยกว่าปีเพ่ แล้วพอมาถึงยุคปัจจุบันนี้คนเขมรสมัยใหม่เขาก็เลยเรียกว่ารำเขมรโบราณนี่แล้วก็ทำตีมึนว่าไม่ได้รับวัฒนธรรมจากประเทศไทยนี่แล้วยังจะบอกว่าประเทศไทยนี่เอาทุกอย่างของเขมรไป จนเป็นเรื่องบ้าบอคอแตกอีลุงตุงนังที่พวกเขมรชอบอ้างสิทธิ์นี่ในโลกอินเทอร์เน็ตละเพ่
เอ้ยซ่อง นี่มันรำเขมรเวอร์ชันไหนวะเนี่ย
เวอร์ชั่นเขมรที่ยังไม่มี เฟซบุ๊ก อินเทอร์เน็ตเข้าเพ่
เออ กูเชื่อ เอาอะไรไปครอบหัววะนะสะซี่เรื่องทองเชียว ไอ้ซ่อง เปลี่ยนรูปเถอะ กูขอร้อง
ต่อมาก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์อีกว่าเขาใส่ชุดพื้นเมืองเขมรเรานี่
เดี๋ยว ตั้งสติก่อนโน่ เนี่ยนะ ชุดพื้นเมืองเขมร ชุดสัมปอดนี้ต่างหากที่เป็นชุดพื้นเมืองของพวกเมือง ตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามา เคมกระจุยเลยนะเนี่ย แล้วส่วนคนไทยเนี่ยเข้าคอมเมนต์อะไรกันบ้างวะ
พี่เหมียวก็น่าจะรู้นี่ รถทัวร์ประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก คนไทยที่เห็นก็คอมเมนต์ว่า ชุดซัมปอร์ตไปไหนนี่ เวทนาเนาะที่วัฒนธรรมไทย ร้างเผ่าพันธุ์เขมรจนสิ้นไปแล้วนี่
ก็ชุดไทยมันสวยอะเนาะ ใครจะห้ามใจไหว
ใส่ชุดคนอื่นไม่ว่า แต่บอกว่าเป็นของตัวเอง ถามจริง ไม่อายเหรอ หรือประเทศนี้ไม่รู้จักคำว่ายังอายนี่
คำว่าเขมรอาจจะแปลว่าด้านก็ได้
ก๊อปปี้คนอื่นมาแบบโง่ๆนี่ เวลาทำออกมา มันก็จะดูเสลอ ดูขัดหูขัดตาแบบนี้นี่
ไม่ได้ขัดหูขัดตาธรรมดา ขัดใจด้วย
จบสิ้นชาติแล้วเขมร ใส่ชุดไทยเต้นรำแบบมั่วซั่วนี่ ไม่มีอะไรที่เป็นของเขมรเลย พยายามเลียนแบบไทย จนกลายเป็นตัวประหลาดไปแล้วนี่
คนเขมรเข้าไม่ได้เป็นตัวประหลาดซะหน่อย
เอาพี่เหมียว อยู่ดีๆก็เข้าข้างเขมรซะงั้นนี่
ตัวประหลาดต่างหากที่เหมือนคนเขมร
พี่เหมียวเพ่มาทำอะไรที่นี่อีกแล้วนี่
อ๋อ ได้ข่าวว่าเขาทำอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญเขมรเสร็จแล้ว ก็เลยมาดูอีกครั้งหนึ่ง ว่ามันใช่หรือเปล่า
ใช่อะไรของพี่เพ่
ไอ้ซ่องมึงลองซูมข้างบนดิว่ามันใช่หรือเปล่าวะ เห็นไม่ค่อยชัด
ได้เพ่
แม่ผ่านซ้อนผ่านซะด้วย จะซ้อนอย่างอื่นก็ไม่ได้ ไอ้ซ่องมึงลองเอาพานไปเปรียบเทียบกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของประเทศไทยดูดิว่าเหมือนหรือเปล่า หรือว่ากูคิดไปเองวะ
ได้เพ่ สำเนาถูกต้องนี่
โอเค ให้ข้องใจแล้ว แสดงว่ากูไม่ได้คิดไปเองสินะ แล้วพวกคนเขมรเขาจะรู้หรือเปล่าวะ ว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของประเทศไทยทุกส่วนมันมีความหมายนะ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของประเทศไทยมันมีความหมายยังไงเพ่
อย่างแรกคือ ในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรีได้สร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยขึ้น เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายหลักในการปกครองประเทศ ต่อมาก็ความหมายและส่วนประกอบของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อย่างที่หนึ่งปีกทั้งสี่ด้านของอนุสาวรีย์สูงจากแท่นพื้น ยี่สิบสี่ เมตร รัศมียาว ยี่สิบสี่ เมตร หมายถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาวันที่มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง อย่างที่สองปืนใหญ่ เจ็ดสิบห้า กระบอกโดยรอบหมายถึงพศสองสี่เจ็ดห้าปีที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง อย่างที่สามภาพดุลที่ฐานปีกหมายถึงประวัติการทำงานของคณะราษฎรผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง อย่างที่สี่ผ่านรัฐธรรมนูญตั้งอยู่บนป้อมกลางสูงสามเมตรหมายถึงเดือนที่สามคือเดือนมิถุนาเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเดิมนับปีใหม่เริ่มจากเดือนเมษาเป็นเดือนที่หนึ่งโน้นในสมัยนั้น
ในสมัยนั้นนี่เขาไม่ได้นับเดือนมกราเป็นเดือนที่หนึ่งเลยเพ่
เฮ้ยอย่าทักเดี๋ยวกูเริ่ม
ขอโทษนี่
และอย่างที่ห้าพระขั้นหกเล่มประกอบบานประตูรอบป้อมกลางหมายถึงหลักหกประการของคณะราษฎรอันเป็นประโยชน์ของคณะราษฎรได้แก่หลักเอกราชหลักความปลอดภัยหลักเศรษฐกิจหลักเสมอภาคหลักเสรีภาพและหลักการศึกษา สิ่งที่กูอยากจะถามเขมรง่ายๆคือ อนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญเขมรเนี่ยที่มึงสร้างมาเหมือนประเทศไทยเนี่ยมันสื่อถึงอะไรวะ
ถ้าพี่เหมียวจะถามประวัติการเป็นมาของพานรัฐธรรมนูญเขมรเขาตอบพี่ไม่ได้หรอกเพ่
ทำไมเขาจะตอบความเป็นมาของอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญเขมรไม่ได้วะ
เอาง่ายๆเลยเพ่เขายังคิดไม่ทันนี่
เออแฮะมึงก็ตอบตรงดีแฮะ
ใช่เพ่ก็คนยังคิดประวัติศาสตร์ยังไม่ทันเลยนี่จะให้ตอบยังไงล่ะเพ่
คือทางเขมรเขาข้อเวลาแต่งสตอรี่อนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญเขมรแป๊บใช่ไหม
ใช่เพ่ไม่เกินปีนี้หรอกเพ่เดี๋ยวก็มี story ออกมานี่ แล้วในส่วนเรื่องสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างนี่ที่เป็นทรงแหลมๆเหมือนสถาปัตยกรรมไทยนี่เราพวกคนเขมรเขาก็หาหลักฐานมาแย้งได้แล้วนะเพ่
ล่ะหลักฐานอะไรของพวกคนเขมรวะ
นี่เลยเพ่ เอามาจากรูปแบบในนครวัดนี่เมื่อพันปีนู่นนะเพ่
เออมันเหมือนตรงไหนวะ
ต่อมาก็เป็นส่วนยอดนี่ที่แหลมๆตรงนี้เพ่
ตรงไหนวะ
ตรงนี้ไงเพ่ที่เป็นแง่งๆนี่
มึงใช้คำว่าแง้งทำเป็นคิงไปได้
นั่นแหละเพ่คนเขมรเขาก็หาหลักฐานมายืนยันนี่ว่าเราไม่ได้ก๊อปประเทศไทยแน่นอน
หลักฐานอะไรของเขาวะ
นี่เลยเพ่ เขมรเขาบอกว่าเขาเอามาจากอันนี้นี่
แม่จินตนาการเก่งซะด้วย มันเหมือนกี่โมงโทรมาบอกกูด้วยละกัน
แล้วส่วนตรงนี้นี่คนเขมรก็มีหลักฐานมายืนยันว่าเขาไม่ได้ก๊อปประเทศไทยเลยนี่
หลักฐานอะไรของเขาวะ
นี่เลยเพ่เขาบอกว่าเอาสถาปัตยกรรมนี่มาจากรูปนี้นี่
มันเหมือนตรงไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันเพ่พวกคนเขมรเขาอาจจะไม่ได้ใช้ตาดูก็ได้มั้งนี่ และส่วนศิลปะสถาปัตยกรรมทั้งหมดเลยนี่ พวกคนเขมรเขาก็หาหลักฐานมายืนยันได้นี่ ว่าเขาไม่ได้คัดลอกจากประเทศไทยแน่นอน
หลักฐานอะไรอีก มันก็ชัดสักขนาดนี้ นี่มันศิลปะประเทศไทยชัด
ๆนี่เลยเพ่
เออ นั่นมันตราอะไรของเขมรเขาอีกวะนะ
สองก็ไม่รู้เหมือนกันเพ่แต่พวกคนเขมรก็บอกว่าสถาปัตย์ต่างๆนี่รูปลักษณ์หรือว่าสิ่งต่างๆเอามาจากในตรานี่แหละเพ่
ดูไปดูมาตานี้ก็เหมือนตาของประเทศไทยสมัยรห้าเลยนะพวกคนเขมรเขาเอาไปดัดแปลงเป็นตาประเทศของเขาอะไรหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเพ่หาข้อมูลไม่มีเลยนี่อยู่ๆก็โผล่มางงเลยนี่ พอซูมดูข้างในแล้วนี่เหมือนมีรัฐธรรมนูญอยู่บนพานด้วยเพ่แล้วก็มีฉัตรข้างๆด้วยนี่
เอ๋ยซ่องแล้วคำนี้ภาษาเขมรมันแปลไทยว่าอะไรวะ
พอแปลไทยแล้วมันอ่านว่านักโบราณคดีเพ่
คดีอะไรวะวิ่งราวทรัพย์เขมรโบราณหรือเปล่า
นั่นมันคนละคดีกันแล้วเพ่
พอซ่อก็เก่าแก่ด้วยคนเขมรก็ยอมใจนะช่างสรรหาอะไรแปลกๆมาเป็นหลักฐานยืนยันได้ด้วย สรุปคืออนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญเขมรไม่ได้เลียนแบบประเทศไทยเลยสักนิดใช่ไหม
ใช่เพ่เขาหาหลักฐานมายืนยันสักขนาดนี้นี่ส่วนหลักฐานนั้นก็บ้าๆบอๆซะด้วย
แล้วส่วนประวัติความเป็นมาของอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญเขมรเขมรก็ยังไม่ได้แต่ง story ใช่ไหม
ใช่เพ่แต่อนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญเขมรนี่มันก็มีหลายๆสิ่งนะเพ่ไม่รู้ว่าคนเขมรเขาจะเอามาทำ story หรือเปล่า
อย่างเช่นอะไรบ้างวะ เอออะไรวะเนี่ย
สองก็ไม่รู้เหมือนกันนี่แต่ที่รู้ๆเหมือนที่นครวัดเลยนี่
มึงอย่าบอกนะว่ารัฐธรรมนูญเขมรมาจากพระเจ้าเทพเทวาเขมรอังกอร์โบราณ
รัฐธรรมนูญเขมรโบราณเป็นสิ่งที่ตกทอดตั้งแต่สมัยอังกอร์โบราณหากผู้ใด ได้ครอบครองรัฐธรรมนูญเขมรอันนี้ผู้นั้นก็จะมีอำนาจล้นฟ้าตลอดไป
ประเทศเขมรจะมีรัฐธรรมนูญเพื่อในเมื่อกฎหมายเป็นของหุ่นหุ่นอยู่แล้ว